เรียบร้อยไป
ตังหัว
โอ้โหแต่นี่มันหอมเราใส่หัว
บ่บอกแต่ว่าเราบ่บอกนำได้ล่ะ
อืม
เราบ่บอกนำเลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะออกไปกินหมูย่างนอกบ้านนะครับมื้อนี้มื้อวันอาทิตย์เดี๋ยวออกไปกิน หมูกระทะอยู่ที่ ในเมืองนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับว่ามื้อนี้นี่สิม่วนส่ำใดนะครับแล้วก็ไปกับทีมงานคือเก่าครับพี่น้องครับเดี๋ยว พาไปเบิ่งนะครับว่าร้านเขาสิน่ากินส่ำใดอาหารสิเป็นจั่งใดแหน่ติดตามรับชมกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับไปกับทีมงานคือเก่าหั่นละ นี่อ๋อ หากินหมูกระทะครับเดี๋ยวรอแท็กซี่จักหน่อย ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่หน้าร้านแล้วนะครับนี่หน้าร้านเขาเจ้า เดี๋ยวคนไปเบิ่งร้านครับว่ามีหยังกินแหน่ ครับร้าน ร้านเจ้าพระยานะครับเป็นร้านขายบุฟเฟ่ต์นะครับผมแล้วเราไปขึ้นไปกินบุฟเฟ่ต์กัน
บ่เห็นหน้ากันโดนแล้ว
โอ้ย ตัวแรกคือเขา เอามาเบิ่งกับข้าว โอ้มีไก่มีเนื้อ
เอาบ่ บ่บ่มีลูกน้องเลยบ่ครับอยู่สองคนเลยบ่
หมูย่าง
โอ้ครับ
อืม นะครับนะสวัสดีครับผม เอ่อขอรีวิวร้านจักหน่อยเด้อมื้อนี้ ร้านเจ้าพระยานะครับ นี่เป็นโซนน้ำจิ้มครับผม เฮ็ด YouTube อยู่ครับพี่
โอ้เฮ็ดยูทูบเลย
เอ่อช่องสาครนุ่มอุดรนะครับผม Channel อ่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
นะครับ ก็ด้านนี้เป็นผักครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่ง จักหน่อยนะครับผม นี่ครับร้านก็ประมาณนี้
ง่าย
บ่รู้เหรอครับครับไปคุณลูกแท็ก
ง่ายทะเบียนบ้านอยู่นี่รถ สงสัยจะได้ย้ายทะเบียนบ้านอยู่นี่แล้วเนี่ย
ย้ายทะเบียนบ้าน
เขาว่าให้กลับแล้ว ประชาประชาชนเกาหลีแล้ว
แต่งผมแต่งของหลายเดือนเลยดิผมแต่งของใส่เอ็น
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวนี้ก็ของก็ว่าตักมาครบแล้วได้หมูครับ ปลาหมึกนะโอ้โห สุดยอดครับผมไป สิมาเริ่มกินกันนะครับอัน มากับทีมงานมานี่
เรียบร้อยไป
ตังหัว
โอ้โหแต่นี่มันหอม
หอม
บอกอย่างนี้
บ่บอกแต่ว่าเราบ่บอกนำได้ล่ะ
อืม
เราบ่บอกนำเลย
แล้วบอกว่าบอกไอ้กิน
อืม ครับอ่ะขออนุญาตกินจักหน่อยนะครับผมสุดยอดครับ